สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับช่องฮักนะซนบท Channel
มาช่องฮันน่าชนบท Channel
อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำซูชิแบบ หวานๆกันนะคะนี่มันมาเป็นแพ็คเลยงั้นเราก็มาแกะกันเลยนะคะ
นี่ค่ะ เป็นซูชิประมาณ
นี่ค่ะ อันแรกเลยก็จะเป็นข้าวนะคะ เป็นสีขาวก็เป็นข้าว อันนี้ก็คือถาดนะคะ อันนี้ก็ popping lolly popping lolly แล้วก็ไอ้พวกนี้หลาย
แป้งพิมพ์ค่ะแป้งพิมพ์
ๆ สีนะคะ
อันนี้มันแยกมานะคะอันนี้มาใส่เอง
อันนี้ไอ้พวกนี้เอามาใส่เองนะคะ
อันนี้เขาแถมให้นะคะ
มันหมดแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนี่
ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นที่โคราชนะคะที่อื่นไม่มีอีกแล้ว
ที่โคราช
นี่นะคะ จานที่เราจะใช้ทำกันนะคะ
มันต้องมีแบบจานให้ด้วย
นี่ค่ะ นี่นะคะคือแป้งพิมพ์นะคะ งั้นเราก็จะมาเริ่มกันเลย
เริ่มแรกนะคะก็ที่อ่านแบ่งสีขาวออกมาหนึ่งก้อน
นี่นะ
พี่อ่านให้
เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมดูกัน นี่ค่ะ นี่นะคะ
ประมาณนี้เนาะ ขนาดเท่าวงกลมนี้ ลองทำเป็นลายกุ้งในข้อ7
แต่เราอาจจะทำไม่เหมือนนะคะ เพราะเราไม่ค่อยเคยไม่เคยทำค่ะ เราไม่ใช่คนญี่ปุ่นเราเป็นคนไทย
<laughs> ขนาดอ่านยังงงเลย
คนชนบท
อ๋อก่อนทำล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้งสนิท
อันนี้เราไปล้างมือกันก่อนนะคะ
<laughs> ไม่ได้ล้างมือ
ยังไม่ได้ล้างมือ นะคะ แล้วก็กลับมาอีกแล้วนะคะ
ก็กลับมาแล้วนะคะ
ไปล้างมือมา นี่ แล้วเราก็จะมาแกะ แล้วก็ทำข้าวนะคะ
แบ่งสีขาวให้เป็นก้อน
แล้วเราก็ต้องตั้งไว้บนจานก่อนเลยนะคะ ทำให้ต่อ
แบ่งสีขาวก็แบ่งสีขาวมาให้ไอเนี่ยเหมือนปั้นแล้วก็
งั้นเราจะเอา
แบ่งสีขาวออกมาหนึ่งก้อนขนาดเท่าวงกลม
อันนั้นคือข้าวใช่ไหมคะ
นี้
ใช่ค่ะ อันนี้สีขาวคือข้าวแต่มันรสชาติแบบ หวานได้ใจ
ไม่ค่ะมันจะเป็น
วงกลมเอง
ที่มาตกแต่งลายกุ้ง ก็เลยทำให้วงกลมเล็กๆหน่อยค่ะประมาณนี้พอมันมีที่กำหนดให้อยู่
นี่ ไหนที่กำหนด
มันต้องมีกรรไกร ตัด ให้มันสะดวก
โอ้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มี
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
วงกลมใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้
วงกลมเท่านี้ก็ได้เพราะว่าเราจะทำเป็นลายกุ้ง
มันเล็กเกิน
โอเคงั้นเท่านี้แล้วก็เท่านี้นะคะ
เอางั้นลดไปนิดนึงเหลือนิดนึงนะคะ เราไม่ได้มาปั้น snowman กันนะคะ เรามาทำซูชิกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นการปั้นแบบ ไม่น่าใช่ครั้งแรกนะคะแต่ว่า
original นะคะ
มันจำไม่ได้แล้วมันเล่นนานแล้ว
ก็ ไปทำที่บ้านปู่กับย่าหรือ
แล้วก็แล้วอันนี้ก็แบบทำตามขั้นตอนด้วยปกติก็ไม่ได้ทำนี้ก็ทำไปเลย
แล้วไว้ไหน แล้วตั้งไว้ไหน
ก็ในนี้ก่อนแล้วก็อันดับที่3นะคะ
เราจะทำอันนี้ก่อนนะคะ หนูจะทำอันนี้ก่อนนะคะ อุ้ยพูดซะเป็นหนูเลยคุณหนู แกะยาก โอ้ย
เนี่ยค่ะก็ได้มาแล้ว2อันนะคะ
ได้รู้จุ
ล้างมือแล้วนะคะเป็นขั้นตอน แรกเลยในการทำ
ใช่ค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะ ไอ้นั่น
แล้วเราก็มาปั้นวงกลมนะคะ
อู้มันไม่พอสักที
มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นข้าว
อะไรคะ
มันเป็นข้าวค่ะ
อ้าวเราจะทำไอ้ปอมปอม แบบนี้
โอ้โห มันไม่มี
ปั้นจะเอาใส่แบบนี้
อย่าพึ่งปั้นอย่าพึ่งรีบอย่าพึ่งรีบ โอเคค่ะมาแล้วนะคะเราก็จะมา
มันก็จะมาปั้น
แบ่งสีแดงนะคะใส่ตรงหางมัน
ข้าวต่อ
หางปลา
เราจะทำข้าวหย่อนหย่อนยันยานใหญ่ๆ
หางปลาหางปลา อ้ายมันติดมือ เราก็ไม่ได้ทำแบบว่า
หางกุ้งหางกุ้งคุณคะ
หางปลา
หางกุ้ง
พูดผิดไง
สีดำโอเค เราก็จะมาห่อสาหร่ายกันเลยนะคะ
เอามันก็จะ มันเด้งออกมาอีกแล้วค่ะทุกคน
เรามาแกะสาหร่ายกันนะคะทุกคน ก็มันสีดำไงสาหร่าย
โอ้ คือทุกคนมันยากพอได้แล้วค่ะได้ห่างมันแล้วหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนที่3เราอาจจะไม่ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเนาะ
หอมละมุน โอ้ยทำไมมันเหนียวจังเลยอ่ะ
ขั้นตอนที่ 3นะคะแบ่งข้าว แบ่งสีขาวที่เหลือออกมาเป็น4ก้อนและก้อนละเท่าๆกันกดอัดบนแม่พิมพ์ตรงนี้ก็คือแบ่งอันเนี้ยมาแบ่งสีขาวเป็น4ก้อน
ไม่ต้องเอ้า
<laughs> แบ่งต้องแบ่งค่ะมันจะได้แบบว่า
เนี่ย
ก็ใส่นี่ไง
กำลังจะทำสาหร่ายเลยอ่ะ
อย่าพึ่งสิ
ต้องบีบสาหร่ายออกเอ้ย
โอ้ยทำอะไรเนี่ยมาพังหรือมาอะไรเอ่ย
มา ทำลาย
เฮ้ยไอ้นี่อย่าพึ่งนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทำนะคะขอให้มันเป็นซูชิก็พอค่ะ
ก็แค่ขอให้มันเหมือนซูชิก็พอแล้วนะคะ
ว่าถ้าทำตามขั้นตอนมันก็ยาก ดีนะมันไม่ได้แบบว่าต้องแช่ เหมือนแบบว่า พวกอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นโลมาทุกคนมันจะยากกว่านี้
โอ้อะไรเนี่ยดำ
ต่อมานะคะขั้นตอนที่4นะคะก็
โอ้ ติดจานดำเลย
ทำไปแล้วนะคะ ขั้นตอนที่5นะคะ
พี่ จานดำแล้วอ่ะ
แบ่งสี เหลืองและแดงออกมาเป็น3ก้อนก้อนละเท่ากัน ต่อไปเราไม่ใช่สีเหลืองกันแล้วนะคะ
แล้วเรา ได้
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย
<laughs> มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็เหมือนซูชิเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
งั้นเรามากินกันเถอะนะคะ
เดี๋ยวโชว์เลย
อ่ะ นี่ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็จะดูเละๆเละๆหน่อย
<laughs> มันยากค่ะ มันติด
ยากค่ะอันนี้ก็ธรรมดา ก็เหมือนจริง อันนี้นะคะ ตั้งใจทำที่สุดเลยค่ะ ยากที่สุดเลยนะคะ งั้นเรามากินกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆหน่อย
อันนี้ค่ะ มองไม่เห็นเพราะมันมีหลายซูชิข้างหลังเยอะแยะ
โอเค อ่ะ
คือกินแล้วค่ะหวานมากทำกินแล้ว
หวาน อร่อย
อ๋อ อันนั้นของเรากัน
อร่อยมาก
หนึ่งสองสาม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ก็ขอลาเพียงไปเท่านี้นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ไลค์กดแชร์ให้ช่องเราเยอะๆด้วยนะคะ
กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกินอันนี้ดีกว่า